สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม Nvapat วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะแต่วันนี้เราก็มาอยู่กับแบบ แบบแบบแบบอะไรนะ
ไม่รู้กูแปลไทยเฮียแบบไอ้เฮียแรงดันน้ำอ่ะอีกแล้ว
เอ้ยแลนด์น้ำอ่ะ เอ้ยเอ้ยแต่กูไปเห็นนะแบบมันชื่อว่า Pressure เว้ย
เฮ้ย pressure เลยเหรอเชี่ย
เออ เออเนี่ยกูจำได้แล้วนี่เป็นไงทุกคนภูมิใจผมนะ
เฮีย
<laughs> โอเค วันนี้ผมก็มากับฟุกสองคนนะเพราะว่าที่เหลือไม่มานะเพราะว่าวันนี้เราจะมากันสองคนเพื่อพิชิตแมปไอ ไม่ดิวันนี้เรามาเพื่อพิชิตโดยเฉพาะเลยนะ นี่เราเราเพื่อจะเอาคริสตัลมาให้ได้ด้วยไป ไปกันเถอะ
เฮียกูมาเพื่อมาเพื่อเอาชัยชนะว่า
อืมอืมมา
เฮียพวกพี่ไม่กลัวแล้วไอ้เฮีย
<laughs>
เฮียแต่ก่อนแม่งเล่นครั้งแรกนี่แทบตายไอ้เฮีย
โอ้ยรวยรวยรวยบ้านโอ้ยรวย ร่ำรวยเงินทอง
เฮ้ยได้คิกได้คิกได้คิกกระเทือนนะ
โอ้ย เอ้ยกี่การเดือนไอ้ที่แปลกล่างไง
ไอ้เฮีย
เย้
กาแชท
เอ้ยเอ้ยมา
ที่มาแล้ว เฮียเฮีย เฮียต้องต้องเป็นห้องตรงนั้นนะพัดมี
ได้ทันมาละจ้า เฮ้ยร้อนแรงอย่างไฟเยอร์
นี่ต้องก้มก้มก้ม
อ๋ออ๋อนี่ท่อท่อท่อไป
เฮียกูหลบไปดีกูก็รอดเหมือนกันแหละไอ้เฮีย
เออ
มันมากูก็เข้าท่อเมื่อกี้ไอ้เฮีย
<laughs> ปากเข้าด้วย
มันมากูเข้าท่อกันนั่นแหละไอ้เหี้ย
นี่ เดี๋ยวนี้ก็ลาดเลย ว้า
กูรอดรอด รอดอะ ไร
I'm glad to see that Urban Shade is only sending their best and brightest.
อ่ะ รอดอะไร อ่ะ เออตั้งนานนี่เพิ่งแค่ด่านที่ต่อยไงเนี่ย
โอ้ห้องเห็นมืดตัวละหาตู้กันเลย
โอ้ อุ้ยแล้วห้องใหญ่ด้วยโอ้กีการิ
พี่การ์ดโอ้ ใครเยี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยตัวเฮียอะไรตัวสีขาว
อ๋ออ๋อนั่นไงเออตัวนั้นแหละเออระวังไว้ตัวนั้นอะ ระวังไว้เว้ย
เฮียเกือบแล้ว
เอออ่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะแบบเออค่อนข้างเข้มข้นหน่อยนะเพราะว่าวันนี้พวกผมจะมาจบอ่ะนะเออจะเจอเกมนี้ให้ดูเลย
<laughs>
คีย์การ์ดเว้ย
เหี้ย ค่อนข้าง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 ไม่ตลกเฮ้ย
เอ้ยฟุกฟุกฟุก เฮ้ยฟุกมา มีตัว โอเค
มีมี
เฮ้ย
อุ๊ยเข้าไม่ได้ ต้องตายเหี้ย
อืม มันเป็นตัวพาออกตู้เว้ยตัวนี้
What happened?
อ๋อ
อ้าย
เหี้ยคือคือคือไอ้ไอ้ไอ้นี่นายตัวที่ดึงออกตัวที่ไอ้น็อตบอกว่าต้องดึงดึงไว้ตรงกลางอะนะตัวเหี้ยเนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้คนละตัวอันนี้ตัวควันเขียวไอ้ควันควันเขียวไอ้เชี่ย คือมันคือมันเป็นมันจะบังคับมึงออกตู้เว้ย
อ๋อ
จากที่ดูนะเมื่อกี้คือไม่เคยเจอแต่เห็นแต่ข้อมูล
มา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  เอ้ยอันนี้ภาษาอะไร
ฟุก
อ๋ออุ้ย เอาหลบได้หลบได้โอเค
กลับมาก่อน อ่า มา เสียงแปลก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 
เออตัวพิเศษวะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ย กูขอโทษฟุกกูพลาด
เอ้าเชี่ยกูว่าแล้ว เฮ้ยเชี่ยดำมาโอ้
Ashamed to see it end like this.
ย
กู
เฮ้ยมีอีกรอบเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีอีกรอบมีอีกรอบ
โอ้ยเกือบตาย
ตายปะ
รอรอรอ
คือกูพลาดกูพลาดกูพลาด กูพลาดกูลืมไปว่ามันจะไป
โอ้สาม สามรอบเลยเหรอ
มันจะมันมันจะไอ้นี่มันจะมาแล้วกลับแล้วก็จะไปอีกรอบหนึ่ง กูกูพลาดกูพลาด
รวมรวมคือสามรวมรวมคือสามรอบ
เออชื่อภาษาจะได้กูพลาดเองก็ลืม โอ้
เนี่ย Solo Solo Leveling
ได้จะไปเล็ง
เนี่ย มันก็ดีนะที่เราจะไม่ต้องนั่งแย่งตู้กันอยู่ไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวคอยสังเกตการให้
คนดูอ่ะเห็นคนดูอ่ะรู้ทุกอย่างเลยเว้ยแบบมันเห็นโดยรวมอ่ะ โอ้โห กูอยากจะ
ว้าว ไอ้เหี้ย คนดูตกใจด้วย
กูกูโอ้ยคนเล่นเหล็กที่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูจะดูเลยไอ้สัตว์ เหี้ยนั้นอยู่ตั้งประตู อยู่แบบมุมไม่ควรจะอยู่อ่ะ
เออไอ้เหี้ยเปิดประตูมาเจอเลย มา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 
เฮ้ยเสียงแปลก
เสียงแปลกๆจริง เสียงแปลกมาก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นั่นดิตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไอตัวไอตัวที่น็อตบอก
อ๋อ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 นี่เลยกดกดกดอยู่กดอยู่
อยู่ตรงกลางอ่ะ อุ้ย อุ้ย
กดอยู่ ตอนนี้เขากดอยู่ทุกคน ดูที่จะรอดมาเปล่า
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย โอ้ยโคตรเชี่ยเลย โอ้ย
อ่าดูที่จะตาคาตู้เปล่า
โอ้ยพอแล้วโอ้ยโคตรยากเลย
โหยังเล่นอยู่ในตู้อยู่นะ
โอ้ย เนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยรอดเฉยว่ะ
มึงมึงมึง มึงมึงเห็นกูปะมึงเห็นที่กูดึงดึงสู้มันปะ
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นจะเห็นจริงแค่ในตู้ไหม
เชี่ยยากมากคือมันมันจะมันจะคือเราต้องเอาเป้าอะไว้ตรงกลางจออย่างเดียวเว้ยแล้วพันมันมันจะพยายามผลักผลักเป้าออกเว้ย แล้วแม่งผลักไปสุดจอไอ้เหี้ย
เฮ้ย อันอันนี้ต้องใช้เมาส์เลื่อนปะ
ใช่ใช่ใช่ต้องใช้เมาส์เลื่อน
อุ้ย
ต้องใช้เมาส์ดึงสู้อะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยหุ่นไล่หุ่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย
กูจะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ไม่หมดอีก
เออ
ไอ้เกมเปรตนี่ก็ไม่มีที่วิ่งด้วย โอ้เชี่ยก็แบบ ใช้ไงวะ นี่ปะ
อะไรมึงทำอะไร
เนี่ยจะกด R กดแบตเตอรี่
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่อ๋อเฮ้ย
อ๋อนี่นี่ไอ้ซื้อของ
มึงขายของอะไรตรงนี้วะ
Welcome, welcome. Don't be afraid, I'm not gonna hurt you, despite what you have
เอ้ยยินดีต้อนรับ มา
โอ้ยพีดี เฮียเลย
seen, heard, and or been told. My name is Sebastian, your only friend.
โอ้ยเซบาสเตียน
Try not to die, yeah?
เอ้ย <laughs> ชานะจูได้เย้
โอ้ย พยายามอย่าตายเฮียอะไรเมื่อกี้กูเกือบตายไอ้สัส อุ้ยไอ้เฮียเจ็บเอาลืมเลยอ๋อต้องใช้คีย์กัน
อ่า
อะไรหี เฮ้ย
เสียงพันพิเศษนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยตัวพิเศษตัวพิเศษ เอามาเอามาเอามา เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ
เอ้า
มันมันกดตีนกูแบบวะ
มาได้มามา
เออไงอ่ะ โอเค น่าจะพอละ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดละหมดละ นี่เชี่ยโคตรกวนตีนอ่ะ
น่า
ดูดิแม่งหายไปโคตรนานอ่ะกูตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มาแล้วนั่นนั่นอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคสุดท้ายยังไงก็ต้องสามรอบชัวร์ๆโอเค
เฮ้ย
โอ้โห
รูนี้ กูว่ามึงเจอแล้วแหละ กูว่ามึงเจอละอ้าวมึงเจอแล้วเว้ยบุ๊ก
โอ้โห
มึง มึงสู้คนเดียวนะเดี๋ยวกูดูให้
ไอ้เหี้ย
มึงเจอแล้วเว้ย
เดี๋ยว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 ไม่
มึงเจอ เปิดนี่ไง
เอ้ามันเอากูเข้าไปเลย
มา ไม่ นี่ เอานี่คือมุมกล้องกูอันนี้เหรอเนี่ยอ๋อ
โอ้ อ๋ออ๋อเฮ้ยก็ต้อง
เอ้าฟุกมึง โดนแน่ อ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้ตรงนี้ก็รอดเหรอ
โอ้
ตรงไหนซ่อมตรงไหนมั้งวะหลังหลังมึงอะหลังมึงหลังมึงคือหลังมึง
เดี๋ยวนะ เออโอเคโอเคโอเคเห็นแล้ว
โอเค เดี๋ยวกูดูให้ไป
มันมาแล้วบอกกู
ได้เลย มาแล้วฟุกมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟุกมาแล้ว
เอ้าบักเลยเอ้า
อ่ะ What is that? What the fuck is that?
เอ้า
บักกันแล้ว
ไอ้เหี้ยนะกูแบบแอนิเมชันมันค้างอยู่ตอนกูซ่อมไฟอ่ะไอ้เหี้ยแม่งบักเลย แม่งบักแบบกระกระกูกระเด้งกระเด้งออกไปข้างตู้เลยไอ้เหี้ย
อ๋อกูเห็นอยู่
เหี้ยแม่กับตายแบบ อ่ะ เฮ้ยหันตอนเย็ดแม่
เฮ้ยมามาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยอุ้ยเสียวชิบหายเลยแล้วแม่งทำคนเดียวอีกเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย เหี้ยวเหี้ยวเหนียวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย กดดัน ไปเลยไป ไปเลย
โอ้โห
ขอฝากภารกิจนี้ไว้ที่เจ้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ต้องดำน้ำอีกอู้
จะเจอไอ้เหี้ยนั่นก่อนนะ
ไหนว่าเราจะมาพิชิตด้วยกัน
กูขอโทษได้ไหมกูพลาดอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย
ขอฝากฝากหน้าที่ไว้ด้วย
กูอ่อนแรง กูอ่อนแรงไปหมดแล้ว
เฮ้ยฟุกมา
เฮ้ยโอเคไม่ใช่ตัวพิเศษหรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้นี่เหรอตัวล่องหนที่มึงบอกอ๋อที่กูเจอรอบที่แล้ว อ๋อออกมาออกมามา อ๋อนี่เหรอตัวล่องหนนี่เหรอ อ๋อ
อ๋อ
หน้าตาเป็นงี้นี่เอง
ตัวแล้วลงรอด
ไอ้เหี้ยปลาล่องหนอะ
เฮ้ยมาอีกเหรอ อ๋อธรรมดา เอ้ห้องธุรการคุ้นๆ อ่า
โอ้โห
อ๋อมึงมึงจงรับ เออแรงที่กูเจอนะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรกดดันอะตอนเล่นอะ
โอ้ยกูเจอเยอะกูเจอเยอะกับมึงแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
แรงกดดัน
เฮ้ยกูเล่นคนเดียวตั้งแต่ด่านสามสิบนะเว้ย
เนี่ย
สิบห้าด่านไหมทุกคน
ไปเลย ในสุด ไปป้ายฝั่งให้ได้
ใช้มึงมาทำภารกิจแบบนี้นะ
<laughs> ไอเชี่ยอะไรนะ เซบาสเตียน
ไอ้ยิ่งงูไอ้ยิ่งงูนะนะ
<laughs>
งง
โอ้โห
อืม โอ้โหเต็มตีนเลยโอ้ย
นี่คือตีนมันใช่ไหม
เออ
โอ้โห
โอ้โหตีนเต็มเลย โอ้ย อุ้ยนี่หนักกว่ากูปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหกูอยู่บนหัวมันเลยอะ
โอ้ย
ไม่กูเป็น
เดี๋ยวเหยียบอื
กูกูคือมดอะกูคือมดอะไอ้เหี้ย
มอุ้ย
แม่กูคือปลาเล็กปลาน้อยอะมึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ย แบบโอ้
ไอ้เหี้ยอยู่ใต้ตีนมันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้
จะเหยียบกูนะ ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ อะไรเนี่ยผมจะกลอะไรเนี่ยว้าวไม่เคยพบเคยเห็นโอ้
ไป
โอ้
เฮ้ย กูรอด
นี่
โอ้ยอีด่านเนี่ยไอ้กูไม่อยากเล่นเลย
โอ้ย
สู้ๆครับวัยรุ่น
อุ้ยอีด่านนี้กูไม่อยากเล่นเลยกูไม่อยากเล่นเลย
เฮ้ย เฮ้ยกระพริบเยอะจังวะ มา ไอ้เชี่ยตัวตัวไวมาเนี้ยออกมาได้ละได้ละ
โอ้ย
เชี่ยตัวไวมาก
โอ้ยกูเยี่ยวเหนียวชิบหายเลยตอนเนี้ยแบบ นี่อะไร เอาของ
เนี่ยเหนื่อยเหนื่อย
เยอะ อีกสิบสามไปพวกมึงเอาเชี่ยหายทีครับ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเข้าเข้าเข้า เฮ้ยอะไรอะ เอามันละเฮ้ยไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
โดนเล่นน้องเอา
แบบ
เกือบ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 
ชนะ
ไอ้เหี้ย
ตายเหี้ยเกือบตายดีนะอยู่ในห้องพอดี
คือมันมีมันมีคำสีมันมีคำสีแดงบอกเห็นมึงเห็นใช่ป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ กูไม่เห็นคำสีแดงเว้ย
กูเห็น โอ้ย
เออ
คือมันมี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 คำสีแดงของกูขึ้นมาไว้บอก coming แบบว่ามันจะมาแล้วว่ากูเลยไหวตัวทันเว้ย
อ๋ออ๋อ ก็เก้าเก้า อะไร เฮ้ย
เฮ้ย ไป
ไป โอ้ยชั้นหนึ่งร้อยโอ้ โอ้นี่เหรอหน้าตาเป็นงี้เหรอ
เอ้ยมาถึง
ว้าว
ไหน
แล้วอ๋อมาถึงแล้ว
อ๋อ
เออ
ช่วยด้วยแต่ยังไม่จบนะครับวัยรุ่น
เออโอเค
อ่า
ไหนว่าต้องเอาอะไรต่อ
ต้องทำแหละ
เอาคิตตันอะ อยู่ข้างในห้องในห้องข้างในอะ
อ๋อต้องเดินไปเอาเดินไปเอา
สีส้มๆอะ เออเดี๋ยวไปเอา
ไม่มีเหี้ยอะไรใช่ไหมแค่ให้กูไปเอาเฉยๆใช่ไหม
ไม่มันยังไม่จบไง
โอ้โห
โอ้โหเพลงแม่งโอ้โห ทุกคนฟังเพลงอุ้ยโอ้อะไรอ่ะ อุ้ย
อะไรอะไร
โอ้เมื่อกี้กูเห็นแองเกอร์ผ่าน
นะโดนละ
เออดี
โอ้ยโหเพลงแม่ง โอ้ย
โอ้โหแม่งยังมีตู้ให้หลบอ่ะ
แปลว่าก็มันยังไม่จบไงถึงได้ก็ยังไม่จบเว้ย
เอ้า
เอาเอาลูกแกะอ๋อ ทำไมเป็น cutscene ไง
โอ้ยขอให้มันจบที่ cutscene กูขอร้อง
ไม่มีทาง
โอ้ย
เฮ้ยฟุกมา มา
ไม่มันมันติด cutscene
อ๋อติด cutscene
โอ้โหแล้วกู
จี้ติด cutscene ตรงคิดตันเอ้ยเนี่ยไฟเขียวตามไปตามไฟเขียวไป
ทางที่ถูกอะระวังประตูหลอกแล้วกันนะครับ
เออเช็คกูเช็คเป็นอยู่ โอ้ยันแม่กูโตโกเอ็กซ์เซเอ็กซ์เซ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยใจ
กูไม่หาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมีตู้ระหว่างทางด้วย เฮ้ยมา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  ตัวไม่แน่ใจ
ออกออกได้ปะ
เอาเอาเอามาก่อนเอามาก่อนไม่แน่ใจ เออมีตัวข้างหน้าอยู่เดินได้ถ้ามันมามีตัวข้างหน้าอยู่ คือเหมือนน่าจะเป็น Anchor แต่ตามมันบอดอ่ะ น่าจะปกติ แต่เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนน่าจะกลายพันธุ์ละ
ไอ้พัน
เฮ้ยระวัง มามามา
อุ้ยปัดกูตาย
มา
อุ้ย
Anchor อะไรวะมองไม่เห็น อ๋อ แต่น่าจะปกติเสียงเงี้ย
โอเคไม่คือกูไม่ได้ยินแล้วพัดมือมึงต้องฟังให้กูนะพัดเมื่อกี้
ได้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 
ถ้ามึงถ้ามึงไม่พูดกูตายนะเมื่อกี้กูไม่ได้ยิน เหี้ย เหี้ยนะเอกเอกคือเซเอกเอาดิ
ไม่ได้รีบใช้อีกเตเลย
เหี้ย
มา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 
ธรรมดาใช่ป่ะ
ธรรมดาธรรมดา
เหี้ยโอ้โหกูต้องชิดตู้เข้าไป
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
ยังยังยังคือเดี๋ยวเดี๋ยวบอก มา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 ข้างหน้าเลย
อืม เนี่ย
ออกได้ออกได้ออกได้ ระวังนะไอ้ดำเต็มเลย
อุ้ย
ไอ้ดับ อะไรวะ
คือเรียกมันว่าไอ้ดำแล้วเลย
เฮ้ย กูกูมันบอกว่ากูออกจากเล็บไอเดโซนแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่ไว้
เฮ้ยจบแล้ว
เสียงตัวอะไรพวกหันหลังไปดิ โอเค
ไอ้เหี้ยมีตู้กูแอบอยู่เลย โอ้โห โอ้
มึงไม่น่าเอ็กแปลงร่างเลย มามามา เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่ตัวมึงสู้นี่
โอ้โหกูต้องดึงดิ นี่เอาสิ
เฮ้ยเอาวะ
เหี้ยนี่กูไม่ยอมแน่สัตว์ อุ้ย โอ้ยพอสักทีพอสักที โอ้
โอ้โอ้ยเชี่ยเฮ้ยคุณดูลุ้นชิบหายเลยแล้วไอ้ดำ
โอ้ยเหี้ย ไม่อีกรอบเหรอ
ยังยังยัง ฟังให้อยู่
อุ้ยแล้วคีย์การ์ดอยู่ไหน
ไอ้เชี่ยเข้าผิดประตู
ไม่
ตายปะเนี่ย
ไม่ไม่รอรอ
เจ็บเจ็บแน่เลย อ๋อมียาอยู่กูว่าอยู่เสียงอะไร
โอ้ยกูลนไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ไม่มียังยังยัง
ตอนแรกข้างนี้จะมีตู้โอเค
มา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 
ไม่ใช่ไอแดงมาเหรอ
มามามา ตัวอะไรวะ ออกได้นะออกได้นะ ธรรมดาธรรมดา
โอ้ยกูโดนกูโดนดึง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 ไอ้เหี้ยพาเข้าตู้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วพัด
อะไรอะไรไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่
อุ้ย กูไม่ไม่กูกูโดนดึงอืม
โดนอะไรดึงวะ
ไอ้เหี้ยตัวสีแดงไอ้เหี้ยตัวสีเขียวนั่นน่ะ
เขียวเขียวไหนวะ
ไอ้เหี้ยที่มันชอบดึงตากูไปดูอ่ะไอ้เหี้ยฉลามอ่ะ
เอาเจอสลามเหรอไม่เห็นนะน่ะ
แล้วดึงโคตรแรงโอ้โห
จบเลยโอ้ย
ไอ้มึงไอ้เหี้ยกูพอกูไม่เอากูกู